วันนี้อากาศลบเจ็ดนะคะ หนาวมากเลย แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลสาบคุชโระนะคะ น่ารักจัง วิวสวยมากด้วยนะคะ ข้างหลังนี่จะเห็นเป็นแบบว่าภูเขาแล้วก็ขาวๆ ว้ามีออนเซ็นให้แช่เท้าด้วยอยู่ตรงนี้ ไม่ไหวแล้วหนาวมากเลยวันนี้ วันนี้ลบเจ็ดก็จริงแต่ทำไมรู้สึกหนาวกว่าตอนลบสิบเอ็ดอีกอะเหมือนแบบลมแรงมากบังคับหน้าไม่ได้เลยอะ ต้องบริหารหน้านิดนึง โอ๊ย ยิ้มไม่ได้
บังคับปีกจมูกได้ไหม
เฮ้ย เออได้นิดนึง แต่บังคับยากแบบรู้สึกชาไปหมดเลยอะ เหนื่อย ถึงแล้วนะฮะ ใช่ไหมเราถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้วฮะ
โอเคถึงแล้ว อ๋อ เดี๋ยวเราจะต้องไปแช่เท้านะคะ และบ่อที่เราจะไปแช่อยู่ตรงนั้นไปเดินไปกัน เอ๊ะอ้าวเราลงผิดทางว่ะ มันลงทางนี้ต่างหาก แต่มาตรงนี้ก็ดีขึ้นนะแบบว่าไม่ได้หนาวเท่ากับ ที่เมื่อกี้อะ ตรงทะเลสาบเมื่อกี้หนาวมาก ให้โยกเซมา เอาล่ะถามว่าใครจะกล้าถอดรองเท้า ต้องเป็นเราใช่ไหม วู้ฮู้ฮู้ สบายจังเลย สบายจังนี่มีคนอิจฉาเรานะ พี่โจก็จะแช่ด้วย
แช่หมดแหละทุกคน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสบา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 ย โอ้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 ดีดีดี อยากลงทั้งตัวเลยตอนเนี้ยข้างบนมันหนาว มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากเลยนะ แบบที่ใต้โลกเรามีน้ำร้อนอย่างเงี้ย แล้วข้างนอกแบบมาถึงบนผิวโลกคือหนาวมากแบบหิมะตกแต่ใต้โลกแบบมีน้ำร้อนให้เราได้แช่กัน สบายจัง และเชื่อไหมว่าเดี๋ยวพอยกขาขึ้นมาขาจะแยกเป็นสองสี นี่เห็นปะหนึ่งสองสามซึ่ง แต่ขาเราไม่ได้แว็กขนมานะ อย่าถือสากัน ทบทวนอีกทีเมื่อกี้พี่กี้บอกว่าตรงนี้เนี่ยเหมือนว่าจะมีแร่แร่ธาตุที่ ช่วยแบบรักษาโรคได้ พี่กี้บอกว่า ถ้ามีถ้าเกิดว่าเอาตะปูอ่ะมาใส่ไว้สักอาทิตย์หนึ่งกลับมาดูอีกทีหนึ่งมันจะเล็กลงเหมือนมันช่วยสมานแผลได้ด้วย